สำหรับลูกค้าการใช้เอเจนต์ข้อดีที่ลูกค้าได้รับคืออะไรครับ ถ้าคุณเปิดใจแล้วก็ยอมรับในอาชีพนี้อ่ะ จิ๊บว่ามันคือชิ้นส่วนสำคัญ เครื่องมือสำคัญ และบุคคลสำคัญในการที่จะช่วยให้คุณสามารถซื้ออสังหาได้ตรงใจในราคาที่ถูกต้องพอใจ ประหยัดเวลา แล้วที่สำคัญก็คือว่าเป็นอาชีพถ้าได้เจอผู้เชี่ยวชาญที่ดีหรือเอเจนต์ที่ดีทำให้คุณลงทุนได้ง่ายขึ้น ซื้ออสังหาได้ง่ายขึ้น สนใจซื้อบ้านหรือคอนโดเพื่ออยู่เองหรือลงทุนติดต่อได้ตามเบอร์และไลน์ที่ขึ้นอยู่ตอนนี้ได้เลยนะคะ สำหรับลูกค้าการใช้เอเจนต์ข้อดีที่ลูกค้าได้รับคืออะไรครับ อ๋อ เป็นคำถามที่ดีนะคะ คือหลายคนเนี่ยอะในเมืองไทยอะค่ะยังไม่ได้คุ้นชินในอดีตแล้วกัน ปัจจุบันโอเคแล้วจิ๊บว่าในอดีตอะการใช้นายหน้าหรือใช้เอเจนต์เนี่ยเขาจะบอกว่ามันเป็นการไปทำให้ซื้ออสังหาราคาแพงกว่าปกติเพราะมีค่านายหน้า ใช้นายหน้าปุ๊บ เอ้ามันมี สามเปอร์เซ็นต์ เมื่อกี้บอกอะไรนะ ซื้อห้าล้านใช่ไหม ค่าคอม สามเปอร์เซ็นต์ แสนห้า ถ้าไม่ซื้อกับนายหน้าได้ส่วนลดอีกแสนห้าจะไปซื้อกับนายหน้าทำไม นี่คือ mindset ของคนในยุคเก่าๆ หรือคนที่รู้สึกว่านายหน้าไม่เห็นมีความจำเป็นในวงการอสังหาเลย ฉันไปหาซื้อเองก็ได้นะคะ แต่สำหรับตรงนี้เนี่ยจิ๊บต้องบอกเลยนะว่านายหน้าช่วยในหลากหลายอย่างมาก ตัวจิ๊บเองเป็นนายหน้ายังใช้นายหน้าในการดูแลอสังหาตัวเอง ในการช่วยหาอสังหาในทำเลที่เราไม่คุ้นชิน หนึ่งนะคะ ข้อดีเลยคือนายหน้ามีความเชี่ยวชาญมากกว่าเรา ถึงแม้จิ๊บเป็นนายหน้า เวลาจิ๊บไปต่างถิ่นนะคะ จิ๊บก็ต้องใช้นายหน้าที่อยู่ในย่านนั้น อสังหามันละเอียดอ่อนมาก ใครบางครั้งมีคำถามในทำเลที่จิ๊บไม่คุ้นชิน จิ๊บก็จะตอบลงลึกไม่ได้ สอง ประหยัดเวลา ต้นทุนจริงๆเขาบอกว่าเงินซื้อไม่ได้ทุกอย่างนะคะ แต่จิ๊บว่าบางทีเนี่ยเรื่องเวลาเนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญว่าเราจะเสียเวลาไปหาเอง สองสาม วันหรือนานๆ หรือ หรือเราไม่รู้ว่าที่มาที่ไปของที่ดินนั้นเป็นยังไง แต่ถ้านายหน้าที่ไว้ใจได้ วงเล็บที่ไว้ใจได้นะ เขาจะทำให้เราประหยัดเวลามากนะคะ ในการที่จะไปหาอสังหาและได้อสังหาที่ถูกใจ สาม นะคะ เป็นอาชีพที่จ่ายเงินเมื่อสำเร็จแล้วเท่านั้น และที่สำคัญราคามันต้องพึงพอใจทั้งผู้ซื้อผู้ขาย มันไม่ได้แพงกว่า หลายครั้งที่จิ๊บใช้เอเจนต์พัทยา ตอนนั้นจิ๊บไปลงทุนพัทยา จิ๊บใช้เอเจนต์เลยว่าเฝ้าเลยพี่ตึกนี้ ถ้าได้ราคา สี่ล้านห้า จิ๊บซื้อเลย เขาก็ทำการบ้านแทนจิ๊บ ตอนนั้นจิ๊บยังทำงานอยู่กรุงเทพใช่ไหมคะ เขาก็หาห้องมาให้จิ๊บเลือกเลย ว่านี่ได้แล้วนะคุณจิ๊บอย่างงี้งี้งี้ไปปล่อยเช่าอย่างงี้งี้ สุดท้ายเราไม่ได้ได้ของแพงนะทุกคน กลายเป็นว่าเขาไปหาของถูกให้เรา โดยที่เราประหยัดเวลาไปเยอะมาก เพราะเขามี connection เพราะเขามีเวลาในการไปหา เขามีเวลาในการไปทำการตลาดให้เรานะคะ ในการที่จะหาอสังหามาให้เรา ลูกค้าส่วนใหญ่ก็เริ่มจะมาใช้เอเจนต์ตรงที่ว่าเป็นเหมือนกับที่ปรึกษาคนที่อยู่ในวงการมาช่วยเลือกและสกรีนบ้านให้เหมาะกับตัวเองแทนที่ต้อง walk in เข้าไปดูทุกหลัง เอ้ยบ้านนี้ก็สวย เอ้ยอันนี้ก็ชอบ อันนั้นก็ดี อันนี้เซลล์สวย อันนี้เซลล์หล่อ ราคาไหน แล้วตกลงอันไหนมันดี มันก็ตัดสินใจยาก แต่ถ้ามีคนคนหนึ่งที่อยู่ในวงการ แล้วคอยแนะนำ เขาเรียกว่าเหมือนเป็นคนที่คอย support ในเรื่องต่างๆที่ลูกค้าไม่รู้ ให้มองมุมนี้ว่า เฮ้ย มีผู้สูงอายุนะ ต้องมีห้องนอนด้านล่างนะ เฮ้ย ครัวนี้เขา built in ครัวไทยมาให้เลยด้านหลัง ไม่ต้องเสียตังค์เพิ่มนะ อันนี้มีหลังคาลงรถมาเลย อันนี้เป็นข้อดี อันนี้หมู่บ้านนี้มันมีการันตียังไง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ทำให้คนเริ่มไม่ใช้แค่เซลล์อย่างเดียว แต่มีเอเจนต์ที่ช่วยพาไปดู อย่างที่จิ๊บชอบพูดก็คือจิ๊บอยากเป็น matchmaker ให้กับลูกค้าในการเลือกอสังหาให้ถูกใจนะคะ จิ๊บว่าแนวโน้มในอนาคตคนยิ่งให้ความสำคัญกับเวลา คนจะรู้สึกว่าเฮ้ยอสังหามันเยอะแล้วเลือกไม่ถูกและกลับมาใช้บริการเอเจนต์มากยิ่งขึ้น จิ๊บว่าถ้าคุณเปิดใจแล้วก็ยอมรับในอาชีพนี้อ่ะ จิ๊บว่ามันคือชิ้นส่วนสำคัญ เครื่องมือสำคัญ และบุคคลสำคัญในการที่จะช่วยให้คุณสามารถซื้ออสังหาได้ตรงใจในราคาที่ถูกต้องพอใจ ประหยัดเวลา แล้วที่สำคัญก็คือว่าเป็นอาชีพถ้าได้เจอผู้เชี่ยวชาญที่ดีหรือเอเจนต์ที่ดีทำให้คุณลงทุนได้ง่ายขึ้น ซื้ออสังหาได้ง่ายขึ้น